I'm Mongfort and I'm Kujit's son. And today I'm gonna come sing a song to you. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. La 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 la.
ไหวไหมน้องดอยน้องดอยแป๊บนึงนักดนตรีจะช่วยหลายคนเลย อีกรอบไหม
La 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 la. ปี้สาวครับ สวัสดีครับ
ปรบมือดังๆเลยครับสำหรับน้องดอย
จำน้องชายคนนี้ได้ก่อน จำได้บ่ได้ก็บอกมา ลาลา ป้าหน่อยครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาลัยจาก
บอกคือรางวัลแบบได้แล้วนะเนี่ย
จะยักเอาผมไปเป็นแฟน
พี่ลองบอกหน่อยแล้ว
ลา
เตรียมแบงค์สีเทาให้หลานโดยแบงค์ซาวบอกเอาเนอะ
เจอ กันมา2-3 ปีก่อน ผมยังละอ่อนและซนแก่น ฮักเป็นพี่สาวบ่ได้เอาเป็นแฟน พี่ก็ฮักผมเป็นน้องจาย ป้าหนองครับ ตอนนี้ ผมฮักป้าแล้วครับ จะฮักป้าบ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องจายแล้วล่ะ ลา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 
ป้าน้อยอ่ะป้า
ลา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 
มาแล้ว
ป้าน้อยมาแล้วป้าน้อยมาแล้ว ป้าน้อยใบซาวที่ใดเนี่ยป้าน้อย
ปรบมือดังๆด้วยค่ะ น่ารักมากเลยโอ้
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับได้ลูกขอบคุณครับ
ผู้ใหญ่ใจดีของเรามาแล้วค่ะ
เริ่มมาด้วยนะครับ ป้ามันน้อยไปนะป้า
ป้าพูดถึงได้
น้อยไปนะป้านะ ป้าอยาก ป้าอยากนะ อันนี้แฟน
หนักเลยครับ
แฟนคลับของหมอ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ป้าจุ๋มนี่โอเค อยู่ป้าหน่องโอเค แต่ป้าทารินไม่โอเคครับ ป้าทารินกรุณามามอบเพิ่มนะครับ หลังเวทีก็ได้ครับ น้อยไปครับ น้องดอยก็เป็นผู้ที่มีความสามารถด้านขับร้อง ซึ่ง
เก่งมากเลยลูกค่ะ
ร้องเพลงคำเมืองอ่ะ
อ๋อ
เอาเขาอยู่
สุดยอดเลย
อเมริกามาเขาก็พูดภาษาไทยไม่ค่อยได้อยู่แล้วอ่ะแต่ร้องเพลงคำเมืองได้อ่ะใช่ไหมครับ
ค่ะน่ารักมากเลยนะคะ
แล้วมีหยอดคำหวานนะลุงป้านะเอามาหมดเลย <laughs> เขาก็ได้ใจไปเต็มๆเนาะ
เมืองเพื่อนห้องสุดยอดบอกกล้วยเทศเลยครับ
ใช่ครับ
คุณแม่เก่งเนาะ
คุณแม่เก่งคุณแม่มีความสามารถ
คุณแม่เก่ง คุณพ่อก็เก่งครับสอนลูกร้องเพลงได้
แต่คุณแม่ก็เป็นเจ๊ดันเหมือนกันอันนี้
เช่ดัน